ผลการดำเนินงานตามแผนเฉพาะกิจเพื่อแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นะคะ โดยที่เรามีมาตรการทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขสามมาตรการนะคะ ก็คือลดและป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ การจัดบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการนะคะ โดยที่ มีสิบกิจกรรมสำคัญนะคะ แล้วก็มีสี่ระดับปฏิบัติการ เพิ่มขึ้นเพิ่มความเข้มข้นขึ้นตาม ปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ขออนุญาตไปนำเรียนเรื่องของรายละเอียดนะคะ ก็จะมีกิจกรรมภายใต้แผนเฉพาะกิจนะคะคือเรื่องของการสื่อสารเชิงรุก แล้วก็การยกระดับการปฏิบัติการนะคะ สำหรับการสื่อสารเชิงรุกก็จะเป็นเร่งรัดการประชาสัมพันธ์เชิงรุก แล้วก็แจ้งเตือน ล่วงหน้า เจ็ด วันในทุกพื้นที่นะคะ มีการ เฝ้าระวังนะคะ สื่อสารแจ้งเตือน ความเสี่ยงต่อสุขภาพ แล้วก็สื่อสารข้อมูลสถานการณ์มลพิษ ทางอากาศและผลกระทบต่อสุขภาพนะการป้องกันตนเอง แล้วการจัดการแก้ไขปัญหา แล้วก็เฝ้าระวังอาการพฤติกรรม ของบุคคลทั่วไปนะคะ ผ่านระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็มีการยกระดับมาตรการตามแผนปฏิบัติการนะคะ ซึ่งขออนุญาตต่อไปที่รายละเอียด ในสไลด์ถัดไปนะคะ ก็คือการเฝ้าระวังสื่อสารแจ้งเตือนความเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ ก็ มีการติดตามสถานการณ์นะคะ จัดทำข้อมูลความเสี่ยงนะคะ แล้วก็คาดการณ์ล่วงหน้า เจ็ด วันเอ่อประมาณ เจ็ด วัน แล้วก็ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพ แล้วก็มีการชี้แจงข้อมูลเพื่อการเฝ้าระวังแจ้งเตือนนะคะ โดยที่ผลการดำเนินงานก็คือทุกจังหวัดมีการสื่อสารแจ้งเตือนความเสี่ยงต่อสุขภาพผ่าน ระบบออนไลน์ทั้ง Facebook ไลน์ Alert แล้วก็เสียงตามสาย แล้วมีป้ายแจ้งเตือน แล้วก็มีธงสีนะคะ สำหรับ การป้องกันเฝ้าระวังอาการและพฤติกรรม การป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพผ่านดิจิตอลแพลตฟอร์มนะคะ ก็มีผ่าน แพลตฟอร์มที่เรียกว่า โฟร์ Health นะคะ หรือว่า ไลน์ Official โฟร์ Health พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะนะผลการดำเนินดำเนินงาน <coughs> ตั้งแต่เดือนตุลามาจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ มีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด สองพันแปดร้อย คน แล้วก็พบว่านะคะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประชาชนเนี่ยมีการ มีอาการจากการรับสัมผัสของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยที่อาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นคัดจมูกแสบตาแสบ แสบจมูกมีน้ำมูกนะคะ แล้วก็ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีพฤติกรรมการป้องกันตนเองจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ดีนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะคะ ก็มีการจัดทำคู่มือแนวทางชุดความรู้สื่อสาร ให้ความรู้เรื่องผลกระทบต่อสุขภาพและการป้องกันตนเองนะคะ มีการสื่อสารแจ้งเตือนสถานการณ์ ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวนะคะ มีการมีสายด่วนนะคะของกรมอนามัย หนึ่งสี่เจ็ดแปด มีการลงพื้นที่นะคะ จัด ให้ความรู้ประชาชนชี้ แล้วก็มีการ เฝ้าระวังข่าวปลอมหรือ เฟกนิวส์ นะคะ นอกจากนี้ก็มีการรณรงค์นะคะ จัด นิทรรศการให้ความรู้นะคะ เรื่องของ ปลอดฝุ่นปลอดสะอาดในกิจกรรม Action Day พี เอ็ม สองจุดห้า ก็อันนี้ก็เข้าไปร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็ยังมีการสำรวจพฤติกรรมประชาชนผ่านช่องทางอนามัยโพลนะคะ ให้มีการเตรียมการรับฝุ่นและป้องกันฝุ่นป้องกันโรคนะคะ ถัดไปค่ะ ก็จะเป็น ในการยกระดับปฏิบัติการนะคะ การขับเคลื่อนระบบตอบโต้ ภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะคะ ก็ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้จัดประชุม เปิดศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข และศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณี พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ โดยที่เป็นการประชุมทางไกลชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน แล้วก็สั่งการให้กับ ทุกจังหวัดดำเนินการป้องกันดูแลผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ โดยที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย ได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินนะคะ ก็จะพบว่าที่เขตหนึ่งอ่ะมีเปิดไปแล้วจำนวน แปด ศูนย์นะคะ ที่จังหวัดพะเยาเชียงรายลำปางลำพูนน่านแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และแพร่นะคะ ทั้งนี้เนี่ยกรมอนามัยก็มีการเปิดศูนย์เฝ้าระวังประสานการดำเนินงาน ด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีฝุ่นละอองขนาดเล็ก แล้วก็ร่วมเป็นคณะทำงาน ของกระทรวงสาธารณสุขในระดับเขตและระดับจังหวัดด้วยนะคะ ในการปฏิบัติตาม แผนและการ ระดับ ปฏิบัติตามแผนและระดับการปฏิบัติการที่กำหนดนะคะ ก็จะมีการ กรมอนามัยนะคะ มีการให้คำแนะนำในการจัดทำห้องปลอดฝุ่นนะคะ โดยที่ มีการชี้แจงให้ความรู้นะคะ ผ่านระบบ video conference แล้วก็ลงพื้นที่แนะนำการจัดทำห้องปลอดฝุ่นในพื้นที่เสี่ยงนะคะ โดยที่เราได้รับงบประมาณจากสสสนะคะทำต้นแบบห้องปลอดฝุ่นเนี่ยสามสิบห้องในพื้นที่เขตภาคเหนือนะคะ นอกจากนี้ก็จะมี สถานบริการทางด้านสาธารณสุขนะคะ ในจังหวัดต่างๆเนี่ยได้ดำเนินการจัดทำห้องปลอดฝุ่นไปแล้ว สามพัน กว่าแห่งนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการสื่อสารเรื่องมาตรการทางกฎหมายนะ ประชุมชี้แจง การจัดการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กภายใต้กฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขนะให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็อปททั่วประเทศนะคะ มีการให้คำปรึกษาผ่านคลินิกกฎหมาย แล้วก็ผลักดันการใช้ กฎหมายสาธารณสุขผ่าน กลไกคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นการพัฒนาศักยภาพแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนนะคะ ก็จะมีให้ความรู้แกนนำชุมชนมีการขับเคลื่อนชุมชนในพื้นที่ต่างๆในเขตสุขภาพที่ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็กรุงเทพมหานครนะคะ สำหรับ ข้อเสนอแนะนะคะเนื่องจากว่าปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยเป็นหาเป็นปัญหาระดับประเทศเราต้องสร้างความร่วมมือ กับทุกภาคส่วนแล้วก็มีการใช้บังคับกฎหมายอย่างจริงจังนะคะมีการ ควรจะมีการตรวจ วัด ข้อมูลในพื้นที่ต่างๆนะแต่ว่าก็จะมีปัญหาอุปสรรคเรื่องของเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศนะว่า มันมีอยู่หลายแบบหลายประเภทข้อมูลที่มาจากหลายแหล่งก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนได้นะคะทางนี้ก็ควรจะมีโปรโตคอลที่ชัดเจนนะคะแล้วก็มีการสื่อสาร ทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนต่างๆให้นำเสนอข้อมูลที่มาจากแหล่งที่เป็นของรัฐนะหรือเป็นข้อมูลเดียวกันนะคะแล้วก็ควรจะเร่งสื่อสารเชิงรุกทั้งการการดูแลแล้วก็ป้องกันสุขภาพผลกระทบต่อสุขภาพจากการเผาแล้วก็ ขอให้มีการมีส่วนร่วมในการลดฝุ่นละอองผ่านทุกช่องทางนะคะ ทั้งนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ขอเสนอมาตรการเร่งด่วน ด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีปัญหา อย่างมากทางภาคเหนือนะคะก็จะขอเสนอให้เป็น มีการ work from home นะคะให้ให้มากที่สุดนะคะเสนอให้สถานศึกษาปิดแล้วก็ปรับกิจกรรมการเรียนในพื้นที่ ฝุ่นเกินมาตรฐานนะคะยกเลิกงานกีฬาและกิจกรรมกลางแจ้งทั้งหมดนะคะแล้วก็ เรามีสายด่วนให้คำปรึกษาประชาชนนะคะทั้งของกรมอนามัยคือหนึ่งสี่เจ็ดแปดแล้วก็กรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองนะคะ แล้วก็กรณีที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยก็อาจจะขอให้โรงพยาบาลในพื้นที่เนี่ยเลื่อนนัดผู้ป่วยกรณีไม่เร่งด่วนนะคะก็คือ ให้รับยาที่บ้านนะคะแล้วก็ลดการออกมาข้างนอกนะคะทั้งนี้ก็คือเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนจากปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กำลังรุนแรงอยู่ทางภาคเหนือค่ะขอบคุณค่ะ